สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนากันย์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน 2568 หรือ 1-15 พฤศจิกายนช่วงนี้การงานและการเงินของท่านเป็นยังไงกันบ้างนะคะจะติดขัดมีปัญหาไหม งานที่ทำอยู่จะลื่นไหลและคล่องตัวดีหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะอันดับแรกในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะแต่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆนะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวถึงแม้ท่านจะไม่มีเรื่องที่จะต้องออกนอกสถานที่ทำงานก็จะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นต้องออกเดินทางนอกสถานที่นั่นเองนะคะ มันจะมีเรื่องจำเป็นมีเรื่องปุบปับฉับพลันในการเดินทางบางท่านเดินทางแบบปุบปับฉับพลันอาจจะได้เป็นตัวแทนคนอื่นนะคะเจ้าของงานไม่มาขาดงานหยุดงานท่านอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ท่านเดินทางไปพูดคุยแทนเขาหรือว่าทำงานแทนเขานั่นเองนะคะเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ชาว ราศีกันย์งานค่อนข้างที่จะยุ่งงานยุ่งงานเยอะและต่อมานะคะ เป็นช่วงที่ท่านนั้น ค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องการแก้ไขปัญหา ท่านใดที่ งานมีปัญหาท่านจะแก้ไขสำเร็จ ท่านใดที่ ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะ ให้กับคนอื่นโอ้โหในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้โดดเด่นมากๆท่านจะมีโชคลาภมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆได้สัมผัสกับงานใหม่ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาการติดต่อการพูดคุยถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมักจะประสบความสำเร็จเพราะท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่พูดคุยอะไรแล้วคนจะเชื่อลักษณะบุคลิกท่าทางของท่านคนจะเชื่อนะคะวาจาเด่นพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรรวดเร็วทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดินเร็วทำงานเร็ว ขอให้ท่านนะคะทำงานให้ช้าลงบ้างละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากขึ้น ระวังงานผิดพลาดมีปัญหาระวังจะได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วเพราะท่านมีดวงจะ ได้แก้ไขงานที่ทำเสร็จไปแล้วหรืออาจจะได้แก้ไขงานให้กับคนอื่นก็เป็นไปได้ฉะนั้นการทำงานขอให้ช้าแต่ชัวร์เช็คหลายๆรอบแล้วค่อยส่งงานโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานท่านจะต้องพูดให้ช้าลงพูดให้ชัดเจนนะคะอธิบายให้ยาวขึ้นสำหรับบางเรื่องเพื่อป้องกันการผิดพลาด ระหว่างการติดต่องานนะคะระวังท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่าง ระวังท่านสั่งให้ทำอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างนั่นเองค่ะหากท่านมีความละเอียดรอบคอบและรัดกุมก็ถือว่าโอ้โหท่านเอาชนะดวงนะคะ งานของท่านนั้นถือว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีเลยละ ปัญหามีนะคะแต่จะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ไว ต่อมาท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายพยายามปรับเปลี่ยนการขายจากโปรโมชั่นนะคะเพราะว่าท่านจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการขายมีดวงได้ออเดอร์รายใหญ่เลยนะเนี่ยโอ้โหลูกค้านิยมชมชอบแต่ระมัดระวังจะทะเลาะกับลูกค้าระวังจะทะเลาะกับคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านเพราะท่านเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันพูดจาตรงไปตรงมาฉะนั้นคิดก่อนพูดทุกครั้งนะคะถ้าพูดดีนี่วาจาเรียกทรัพย์เลยนะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จแต่ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง เรื่อง คำพูดที่บางครั้งท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดหรอกนะคะท่านก็คิดว่าสิ่งที่ท่านพูดน่ะท่านรักและหวังดีกับเขาหรือไม่ก็ตั้งใจที่จะตอบลูกค้าแบบนี้แต่ลูกค้าไม่รู้เขาอารมณ์เสียมาจากไหนนะคะไม่พร้อมที่จะฟังคำพูดของท่านส่งผลอ้าวเข้าใจผิดเกิดทะเลาะกันเฉยเลยฉะนั้นเราจะต้องคิดก่อนที่จะพูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะวาจาเด่นปากให้โชคให้ลาภจะมีข่าวดีจากการเดินทางมีโชคลาภจากทางไกลมีโชคลาภจากการเดินทางนะคะ ต่อมาเรื่องการเงินอุ้ยโดดเด่นมาก ชาวราศีกันย์ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะเพราะว่าวันที่ 4 พฤศจิกายนดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเสน่ห์ดาวแห่งการเงินนะคะจะย้ายมาอยู่ในภพเรือน จะย้ายมาอยู่ใน ภพเรือนกระดุมพระ ของชาวราศีกันย์การเงินโอ้ยการเงินเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ฉะนั้นนะคะท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้บางท่านไม่ได้คาดหวังกลับได้เงินนั้นมาหรือหากท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมานะคะถ้าท่านกำลังวิตกกังวลใจเครียดมากๆเรื่องการเงินท่านก็จะแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้มีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านด้านการเงินบางท่านได้เงินจากการแก้ไขปัญหาสำคัญนะคะและต่อมาท่านเป็นคนที่เก่ง จะมีโชคลาภได้เงินจากการเดินทางจากการใช้คำพูด ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา หรือแม้แต่ท่านใดที่ ทำงานบริการช่วงนี้เงินของท่านเข้ามาดีมากนะคะ ถ้าท่านกำลังพูดคุยเรื่องเงิน จำนวนเยอะๆจะสำเร็จ พ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ ท่านใดที่เป็นนักธุรกิจด้วยนะคะ แม้แต่พนักงานขายกินเปอร์เซ็นต์ช่วงครึ่งเดือนแรกท่านเป็นคนที่คุยเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ลูกค้านิยมชมชอบพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะจะมีโชคลาภจากการพูดคุยนะคะเรื่องเงินเงินทองทองถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะบางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมี ถ้าท่านกำลังซื้อขายบ้านรถที่ดินจะประสบความสำเร็จขอเพียงท่านทำเต็มที่นะคะท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคาดหวังอย่างแน่นอนค่ะและต่อมานะคะให้ท่านระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน อย่าไว้ใจคนง่ายระวังถูกหลอกถูกโกงระวังคนผิดนัดผิดคำพูดเรื่องเงินเงินทองทองเพราะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ทรงเสียทรงเจ๊ดูรวยดูหรูหรานะคะ ดูเป็นคนที่มีกินมีใช้ ท่านจะต้อง ไม่โพสต์เวลาที่ท่านเดินทางไปเที่ยวเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าซื้ออะไรก็ตามอย่าโพสต์ ถ้าท่านนะคะ รวยเงียบท่านจะรอดจากการ ที่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะรายจ่ายหมดเงินไปกับการเดินทางรถและบ้านยานพาหนะจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้านแต่ว่าในขณะเดียวกันรถและบ้านก็จะให้โชคให้ลาภกับท่านด้วยนะคะฉะนั้นให้ท่านใช้จ่ายอย่างมีสติอย่าประมาทเรื่องการใช้จ่ายเด็ดขาดเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามานั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันจะมีเรื่องอึ้งๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ด้วยนะเนี่ย ท่านเป็นคนเครดิตดีนะคะขอกู้ขอยืมเงินจากใครจะประสบความสำเร็จคนรักและเมตตานะแต่อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อย่าเสี่ยงเยอะเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะเพราะว่าการเงินของท่านดูๆแล้วจะมาจากการทำงานการใช้ความสามารถในการหาเงินเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ช่วงนี้แต่ท่านไม่เปิดใจหรอกคนโสดช่วงนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะเป็นคนที่โอ้โหปาก คือคนโสดท่านก็จะมีความสุขแบบเฉพาะท่านน่ะแต่ไม่เปิดใจสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วก็ระมัดระวังจะ มีปากเสียงกับคู่ครองคนรักด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะเพราะช่วงนี้เอาเข้าจริงท่านเป็นคนที่ปากไวใจร้อนนะวาจาเชื่อเฉือนโอ้โหพูดแต่ละคำนี่คนฟังนี่แป๊บเลยนะคะ มีดโกนอาบน้ำผึ้งพูดนิ่มๆ แต่เจ็บแป๊บถึงทรวงเลยทีเดียว ฉะนั้นระวังคำพูดนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า บอกได้เลยนะคะว่าท่านจะมีโชคมีลาภหนึ่งเรื่องโดดเด่นมากๆ นั่นก็คือเรื่องเงิน ได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ลองทวงหนี้ทวงสินดูนะคะ ท่านจะได้เงินนั้นมาแต่จะได้ไม่มาก สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า